ตรวจคีย์อะไรครับมีกอกอะไรพี่เอกสารพบอะไรครับพบอะไรครับทัดพรบพรบอะไรอ๋อก็สุ่มตรวจพรบเกี่ยวกับเรื่องดื่มแอลกห์เนี่ยครับไอ้พี่เป็นคนขับรถคนอะไรเนี่ยผู้เอกสารครับอ๋อผู้เอกสารตรวจได้ด้วยเหรอผู้เอกสารก็สุ่มตรวจด้วยครับอุ้ยมันมีกฎหมายข้อไหนอ่ะสุ่มตรวจด้วยฮะเดี๋ยวเดี๋ยวพบกับ ต่อวมาหน้าด่านแล้วกันครับกล้องพี่เปิดป่ะเปิดเปิดครับเดี๋ยวดๆอะพบหน้าด่านเป็นแล้วผมก็จะมาจุดพบพบหน้าด่านด้วยกันไี่เป็นอะไรแล้วกันเป็นคนขับไม่เป็นอะไรผมต้องขึ้นมาต้องลูบชายเป็ผู้โดยสารอ่าผู้โดยสารคุณจะไปตรวจจับโอเคครับอะโกดเขาไม่ได้หรอครับเขาเป็นผู้โดยสารครับซุ่มตรวจครับซุ่มตรวจจะสุ่มได้ไงพี่ต้องมีเหตุก่อนโกรดขีครับ อัันนี้บตรรรใคคับเ้องมีเหตุก่อนพี่จะไปสุมกรธเขาไม่ได้หรอกใช่ครับอันนี้บัตรใครเขายังไม่มีเหตุเลยรถไหนรถนี้เหรอเขายังไม่มีเหตุเลยพี่ไปโกรธฉีดเขาอ่ะไปเลยเดี๋ยวพบหัวหน้าด่านมาคุณยังไม่มีเหตุเลยคุณจะไปโกรธฉีดเขาได้ไงต้องแจ้งเหตุตควรเชื่อตุกแจ้งเหตุเขาก่อนตายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหัวหน้าด่านมมาสมุดมาถึใครหัวหน้าด่านนะครับหัวหน้าด่านไม่อยู่เหรอฮะอยู่อยู่ครับอยู่ เราเป็นตั้งแต่กดฉีดกันให้กดขันวิญญาณกดยัดกดคนยาเสพติดเนี่ยกันล้าเลยแล้วจะเก็บทำไมครับคุณขําคุณขําต่อเลยผมจะอยากเห็นเพรหน้าด่านเราะหน้าด่านไปเรียกมาหัวหน้าด่านก็อยู่ท huh? okay. ี่ด่านทขาอะไรกันมีทำอะไรโอเคนี่นี่บันทึกื่อตมีบันทึกท่านท่านเป็นพนักงานบัตรเพื่ออะไรผมเห็นคุยไม่บัตรเพื่อเลยหน้าเขาพูดหน้าใครมีบัตรปปสมีครับมีอยู่ไหนอะตรวจบ้านแอลกอฮอล์แต่พากันมานั่งตรวจฉี่ พวกท่านทำไมพากันทำอย่างนี้อ่ะท่านบอกมีอำนาจไหนอำนาจอะไรครับนี่นี่ครับเครื่องตรวจวัดแอลกอฮอล์มันไม่มีใครวัดไอ้กอฮอร์ไอ้นี่มันตะวันแสกๆคุณมันกดขี่ชาวบ้านเขาอ่ะโอ้โหแล้วทำไมไม่อยู่ที่ด่านนะครับแล้วล่าขบายขังต่อเลยผมขอจะพายพลังงานขังต่อเลยขังต่อเลยเดี๋ยวไม่คช่ว่ากดกดยาเสพติดถูกต้องกดขี่ได้กดทำเลยจะจับเข้าวลงพักทบามอ่ะหนีเขบไปลงพักอ่ะที่ศาลทั้งผู้โดยสารคุณเอาผู้โดยสารมากดขี่ได้เหรอ พวกคุณทําอะไรกันฮะแล้วคุณคำตอบคุณจะหนีเข้าโรงพักทำไมสถานีตำรวจภูธรบางเนี่ยหน้าบุคลารเลยกับสถานีตำรวจเลยเนี่ยเก็บอย่างเร็วเลยอย่าไปโกรธแล้วอะ่ะไปแล้วไปเรียกมาไปเรียกมาไปเรียกมาครับเอาคนไหนไมีบัตร<ป>มาไปเรียกผู้บังคับบัญชามาเลย,ยเอาที่เดี่ยวหน้าแล้วคุณจะหนีทำไมมามามาไอ้อยากตอบนะนี่หน้าสอบพอเลยกับเลยเนี่ยตายแล้วมาโกรธสี่ชาวบ้านโกรธสี่คนสอน คนนั่ง,งเฮ้ยมันคืออะไรอะ่ะแล้วหนีทำไมครับเก็บหนีทำไมจะเก็บหนีทำไมคำขู่อ่ะอบอกมีอำนาจตรวจฉีอำนาจอะไรอ่ะครับอาคำต,ต่อสิคำขูค่คำต่อเลยเน,นี่ยครับ ป้อมเลยครับอะไรเปตรวขี่คนสอนคนนั่งใช้พรบอรอะไรบอกมีพรบออะไรอะครับเนี่ยพอจะเข้าสอนนอกหมดเลยคืออะไรครับเนี่ยมีป้ายแค่เดียวครับป้ายเดียวเนี่ยเขาตรวขีชาวบ้านเนี่ย กวยเคยก็ไม่มีเนี่ยมีป้ายแค่เดียวตำรวจโทรเกียงศักเนี่ยเกียงศักอยู่ไหมครับไหนผู้คุมด่านนะครับเนี่ยหัวหน้าด่านก็ไม่โยู่โโโมีป้ายอันเดียวเนี่ยกล้องบอดี้คาร์มาร่าก็ไปเปิดกันมีมั่งไม่มีน่ะไหนมีกล้องเขาไหมนั่นน่ะกล้องไม่มีกันเลยไม่มีกล้องกันสักคนเลยน่ะบอดี้คาร์มาร่าอยู่ไหนอ่ะเนี่ยบอดี้คาร์มาร่ามีไหมล่ะไม่มีไปยินเรียกผู้สั่งกดฉีด คืออะไรครับเอานนนเนี่ยเนี่ยเนี่ยปจวนครราชสีมาเนี่ยมายังไงอา้าวอ้าวแล้วนี่แล้วปจวเนี่ยนครราชสีมาเขนะืทำไมทำไมเป็นเสื้อนครราชสีมาล่ะคืออะไรครับไม่เขื่อนคือปจวนครราศีมาข้าโคกลงมาข้ามก่อนอเลยขัเก็บป้ายทอนมาเก็บปบ้ายทอนไป้ายป้ายไม่เก็บเนี่ยรถชนโอ๊ตายแล้วป้าย,ลายกลางถนนเนี่ยไม่เก็บไปแล้วแตกแล้วทีมพรบทางหลวงนะครับ บอกไว้ก่อนเนี่ยเนี่ยแล้วป้ายไม่เก็บเนี่ยเนี่ยข้างม้าลายเนี่ยแต่ป้ายไม่เก็บแตกไปแล้วครับป้ายไม่เก็บด้วยโอ้โหดูดิท่นตำรวจโทรผู้คุมด่านก็ไม่โยูยแต่ป้ายเอามาตั้งไว้กลางถนนไม่มีตำรวจอยู่สักคนดเดินหนีมาแล้วเดินเข้าสอนอไปแล้วนาครับผู้กับดูแลหน่อยนะครับลูกน้องท่านเนี่ย อกอกาสด้วยครับเจยภูมี่โดน,นรับมอเตอ,งงอร์ไซค์หนีไปแล้วโ่นป้ายชิงไว้ไวผู้คุมด่านก็ไม่ยอ,อย่เนี่ยรถวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยอะไรไเพราคนนั่งเขาบอกเขาคนนั่งเขาไปกดฉี่ บอกมีบัตรไหนครับบัตรเข้าไปนอนหมดเลยเข้าไปเข้าไปสอนอหมดแล้วเนี่ยทั้งเป่าทั้งกดฉี่เนี่ยเครื่องเป่าก็มีกดฉี่ก็มีเนี่ยทั้งนั้นเลยน้ำมีให้กินด้วยไข่หายฉี่ไม่ออกมีน้ำให้กินด้วยมีน้ำให้กินด้วยว่าจะตรวจน่อยตรวจเยว มีน้ำบริการด้วยมีน้ำบริการหนุกเต็มเลยน่ะขึ่งถังน่ะยังไม่ทันเนี่ยขึ่งถังเลยเนี่ยเนี่ยมาตกจอเลยมามามเร็วเร็วทั้งครูไปทั้งครับทั้องเต่หดเนี่ยดูเดย เนี่ยทั้งเฉี่ทั้งเยี่ยวเนี่ยที่ทั้งวดปัสสาวะเนี่ยดูเนี่ยอะไรเนี่ยเก็บของแล้วครับเก็บของเลยครับเนี่ยคุณไม่มีอำนาจต่คุณเอาเนี่ยคุยสามกดเฉี่ยจริงอุปกรณ์พนี้ต้องเกิดมาจากษาสตร์การแพทย์นะครับอ้าวหล่นไปแล้วเนาะเก็บไ่เก็บไ่ตายแล้วเนี่ยดูนะฮะเนี่ยโค้ดน้ำจิ้มอ่าหล่นเนี่ยเก็บไม่ถูกแล้วหล่นหมดแล้วหลอดเลยเปล่าเนี่ยเห็นไหมข้างในนะฮะใสมเลย นั่นบอกมีอำนาจดูดิเก็บจรล้นนี่เป่าเครื่องเครื่องจะจอยหมดเนี่ยเก็บอุปกรณ์ล้นหมดแล้วล้นเกินเลยครับเนี่ยดูให้ดีหมดเลยเออใช้พรบพรบบอะไรหมดเลยครับหมดเลยน้ำกิ้มนะครับเนี่ยน้ำกัน การตรวจกสวรัตนะครับทีนี้ก็เป็นอะไรไปไม่เหมือนกันดูนักการศึาเต็มเลยเนี่ยโอ้ยคั้งของทั้งฉี่แล้วมีการบอกว่าตรวจวัดแอลกอฮอล์แต่เรียกเข้ามาตรวจฉียืนเข่าแขวนเต็มเลยนังไงยังไงครับเนี่ยครับหน้าโรงเรียนด้วยนะครับหน้าสอนอหน้าสอนอเลยเต็มเต็มนู่นสอนอนู่นนะนู่นนู่นหน้าสอนอเลยครับทั้งเลยเข้าสอนอหายทุกคนถามไม่มีใครพูดสุดยอด อันนี้เป็นเป็นใบติ้งสลีตแอลกอฮอล์นะครับใช่แต่ไม่มีการเป่านะเรียกมาตัวฉีดอย่างเดียวนะครับเก็บไม่ทันครับหล่นเกอนนะครับรีบจัดรีบจัดหล่นไงนี่หล่นใส่ไม่หมดรูดเยอะแต่ถ้วยในทังขยะเกือบเต็มเราเข้ามาเมื่อกี้ห้าหกคนเรี้เขามาตรวจฉีดทั้งนั้นเลยถามว่าเป็นใครพุยสารเอ้าพุยสารมาตรวจฉีดเขาได้ไงเรียกเขาได้ไงม้ยวนตะเค้นี่ตะเค้วนตะเค้ เนี่ยสพวังตะเค้่นี่เข้าป้อมไอ้ดีเข้าสอนอเลยครับใช่วิ่งเข้าสพหายเนี่ผมต้องวิง่งไปเก็บเองน่นอ่ะป้ายป้ายทิ้งไว้กลางถนนทิ้งไว้กลางถนนไม่มีใครกล้าเก็บเก็บจะกลวยออกไม่มีใครกล้าเก็บ,กบ,กกบป้ายผมไปเข็นให้นะเดี๋ยวรถชนเนดี๋ยวรถชนป้ายเสียหายนถนนประเด็นสวนด้วยสุดยอดโอ้ครับผู้กำกับสบพวังตะเค้่หน่าลงพักท่านเลยสุดยอดนะครับอ่ะฝากฝากผู้บังคับบัญชา นะครับฝากผู้บังคับการจังหวัดชัยภูมิของเชี่ยงหน้าต่อเนี่ยฝากผู้กบเลยครับเนี่ยน่าจะขึ้นกับทำโคกจะหนีทำไมอะครับผู้กุญแจก็ไม่อยู่โอ้หล่นหมดเลยเก็บจนล่น่ะของเขิงหล่นหมดสวัสดีสวัสดีสบายชิคุกคันด้วยนะครับงั้นไปหมดแล้วจบไลฟ์ก่อนนะครับ ไม่มีอะไรแล้วใช้เราไปด่านนั้นไม่ไม่มันเห็นเราเนี่ยเลยน่ใช่ไปเลยรีบ<ๆ>ไปปะไปหลังจบแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไป,ไปต่อน